ก็เรามาเริ่มกันที่ด่าน 1/2 กันต่อนะครับ ตะกี้ผมก็ได้ทำการอัดไปแล้วพักหนึ่งแต่กลายเป็นว่า ไฟมีปัญหาแล้วก็ไฟเสีย ไฟดับ ประมาณนี้เนาะ ก็ทำให้ เนื้อเรื่องผมเล่นไม่ทันจบแล้วก็ ไฟล์ที่อัดไว้ตอนแรกก็ใช้ไม่ได้ด้วย งั้นเดี๋ยวก็จะเริ่มตั้งแต่1ใหม่เลยละกันนะครับสำหรับด่าน 1/2 ด่าน 1/2 ก็จะมีเนื้อเรื่อง quest 2เรื่องนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องของเจ้าหญิง กับเนื้อเรื่องของพยัคฆ์ขาวนะครับเหมือนเดิมส่วนของรางวัลในด่านก็จะมีของที่ผมเก็บไปแล้วตอนที่ก่อนไฟจะดับนะครับก็จะเป็นดาบพายุ2เล่ม แล้วก็มีแหวนทอง1อัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูเท่าที่ผมจำได้แล้วกันว่าของมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับสำหรับด่าน 1/2 เริ่มแรกตอนแรกนะครับเนื้อเรื่องเลยมันจะมีให้เราคุยกับเจ้าของโรงแรมแล้วเราก็จะได้โทรศัพท์1อันที่โรงเจ้าของโรงแรมเขาจะให้เราแอดเฟซเบรกนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปเลยอันดับแรกให้เราเดินมาดูด้านล่างก่อน ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับจะมีเหรียญม่วงให้เราเก็บ น่าจะ2เหรียญเนาะ พอเราเก็บตรงนี้เสร็จก็ให้เราเดินมาตรงด้านซ้ายนี้นะครับตรงด้านซ้ายบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยเขาก็จะมีแหวน ในหน้าด่านตะกี้ที่เราให้เห็นกันละจะเป็นแหวน1วงนะครับให้เราเก็บด้วย1วง เสร็จแล้วก็ให้เราเดินกลับมาตรงทางด้านบนนะครับเดินขึ้นไปเรื่อยๆแถวๆนี้จะมี พวก อะไรนะ พวกเหรียญสีม่วงตรงบริเวณตรงนี้ครับให้เก็บด้วยนะครับก็อย่าลืมเก็บเนาะยังไงก็เห็นกันอยู่แล้วก็น่าจะเก็บอยู่แล้วแหละ ตรงทางด้านซ้ายนี้ผมยังไม่ได้ไปนะครับก็อย่าลืมมา เข้ามาด้วยก็จะมีเหรียญม่วงให้เก็บอีก2เหรียญนะครับ ตรงนี้มีเหรียญม่วงอีก2เหรียญก็จะมีครอบไฟ1อัน ตรงนี้ก็ให้เราเข้ามานะครับแล้วก็จุดคบไฟ แล้วก็ให้เริ่มเผาคบไฟตั้งแต่ตรงนี้เลยซึ่งไฟมันก็จะลุกลามไปทั่วตรงนี้เลยนะครับไปจนถึงระเบิดระเบิดตรงนี้ก็จะระเบิดหินก้อนใหญ่ตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ทำให้เราสามารถเข้าในเส้นทางตรงนี้มาเก็บของได้ซึ่งตรงนี้ก็จะมีคิ้วให้เราเก็บ1อันนะครับ ก็จะกลายเป็นว่าเรามีคิ้ว1อันแล้วเนาะ ถ้าไม่นับรวมอันที่ผมเก็บไปแล้วนะครับก็จะมีคิ้ว1อัน ตรงนี้นะครับจะมีแท่นให้เราเหยียบซึ่งในแต่ละแท่นเนี่ย ก็จะมีเหรียญม่วงลอยอยู่ ทั้ง4เหรียญก็ให้เราเหยียบแท่นละ1ครั้งเพื่อเก็บเหรียญม่วงทุกอันนะครับ1แท่นก็จะมีเหรียญ1อันก็ให้เราเหยียบทุกอันนะครับตรงนี้แล้วก็เราก็เหยียบกลับไปทางเดิม กลับไปที่เนื้อเรื่องกันต่อ พอมาถึงเนื้อเรื่องตรงนี้ หลังจากที่เราคุยกับกล่องเราจะได้ดาบอันแรกขึ้นมาก็จะเป็นดาบพายุ จะเป็นดาบ1ดาว ซึ่งดาบอันนี้จะทำให้เรามี skill ใหม่ตรงนี้ เป็น skill หมุนแบบนี้เลย นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมด้วยนะครับ แล้วก็จะมีกอบลินให้เราฆ่าเพื่อใช้ทดสอบดาบ หลังจากนั้นก็ให้เราเดินขึ้นมาด้านบนนิดนึง เดินขึ้นมาก็จะมีเหรียญบริเวณนี้นะครับ ทั้งหมด6เหรียญให้เราเก็บ แล้วก็จะมีถ้ำให้เราเข้าไป ซึ่งถ้ำตรงนี้ก็จะมาโผล่ตรงที่เราเผาไม้ตะกี้นะครับ เผาไม้แล้วก็ระเบิดหินก้อนใหญ่ แล้วก็เราก็จะเก็บเหรียญสีม่วงตรงนี้ได้อีก3เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมก็ขาดเหรียญม่วงอีกประมาณ4เหรียญ โอเค เราก็เดินกลับมาทางเดิม กลับมาทางเดิมนะครับ แล้วก็ไปต่อด้านขวา ด้านขวาตรงนี้ก็จะมี monster ให้เราต่อสู้นิดหน่อยเนาะ ก็ต่อสู้กับ monster ไปนะครับ โจมตีให้ชนะ monster ฮึบฮึบฮึบ skill ดาบที่เราได้มาใหม่นี้จะดีอย่างนะครับ เมื่อโจมตีศัตรูอย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะล้ม ซึ่งเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เป็นเวลาเกือบ3วินาทีเลย <coughs> เมื่อเราถึงแท่นตรงนี้นะครับ ก็จะมีแท่นให้เราพูดคุย แท่นตรงนี้ก็จะทำให้เราช่วยฟื้นพลังนะครับ แล้วก็สามารถชุบชีวิตให้กับเพื่อนในทีมของเราด้วยหากเพื่อนในทีมของเราตายนะครับ แต่ถ้าตัวหลักเราตายเกมก็จะ over นะครับ ให้ระวังตรงนี้นิดนึง แล้วก็ให้เรากลับขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็จะมี เด็ก2คนนะครับ ก็จะมีเรื่องราวให้เราพูดคุยนิดหน่อยเกี่ยวกับปราสาทแคนเทอร์เบอรี่ที่อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วตรงนี้ก็จะมีคิ้วให้เราเก็บอีก1อันก็จะกลายเป็น2อันแล้วเนาะ รวมกับตรงด้านหน้าตรงนู้น หลังจากนั้นก็ให้เราเดินลงกลับมาที่เดิม แล้วก็ไปโผล่ตรงด้านล่างนะครับ ตรงด้านล่างตรงนี้ก็จะมีของให้เราเก็บระหว่างทางที่เราเดินมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมสำรวจอะไรให้เรียบร้อยเนาะ พอหลังจากที่เราเดินมาตรงนี้ตอนแรกนะครับ จะมีฉากที่ผีเสื้อจะบินอยู่บริเวณนี้แหละ แต่ตรงกลางนะครับ ก็ให้เราเดินตามผีเสื้อมาเรื่อยๆ เมื่อเราเดินตามผีเสื้อมาตรงนี้นะครับ ผีเสื้อเขาก็จะบินเข้ามาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นช่องทางลับอยู่ แล้วก็จะมีแผนที่นะครับ ซึ่งจะมี quest ย่อยอีกหนึ่ง quest ให้เรากดรับตรงแผนที่นี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะพาไป สถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่จะเป็น quest ลับนะครับ ก็จะเป็น quest ลับ quest แรกสำหรับแผนที่นี้ ตรงนี้เองก็จะเป็นที่ที่เราต้องทำลายหินนะครับ เพื่อมาเปิดสวิตช์แล้วก็เปิดประตูด้านบน แล้วก็ตรงหินที่อยู่ด้านล่างตรงนี้ มันจะมีคิ้วอยู่1อันก็อย่าลืมมาเจาะตรงนี้ซะด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีคิ้ว1อันให้เราเก็บ อย่าลืมนะครับ หลังจากนั้นเราก็กลับไปในเส้นทางหลักนะครับ ไปเรื่อยๆ เมื่อเรามาเจอตรงนี้เราก็จะเจอตัวละครที่คล้ายๆ Endeavor ในตัวละครเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อเราคุยกับเขานะครับ ก็จะพูดคุยไปสักระยะหนึ่งแล้วเขาก็จะทำการ add break friend กับเรานะครับ friend break นะ friend break ไม่ใช่ break friend ตรงนี้ก็จะเห็น เตาถ่านอยู่อันหนึ่งเราสามารถเอาเตาถ่านนี้มาจุดไฟกับตัวละครตัวนี้ได้นะครับ หากไปเจอแผนที่ไหนแล้วมีเตาไฟแล้วก็ตัวละครตัวนี้ก็อย่าลืมไปจุดไฟกับน้องนะครับ เพราะว่าน้องเขาอาจจะเอาไปใช้งานในด้านอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผาป่าหรือเผาโน่นนี่นั่นนะครับ โจมตี monster ตรงนี้ให้เรียบร้อยก็จะเจอราชาสลามตัวใหญ่ แล้วก็เราก็จะใช้เตาไฟตรงนี้มาจุดไฟตรงแท่นตรงนี้นะครับ จะทำให้เราเปิดเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่ง ให้เราเดินขึ้นไป ตรงนี้จะมี เหรียญสีม่วงให้เราเก็บ ก็อย่าลืมเข้ามาเก็บด้วย แล้วก็ให้เราเดินกลับมาตรงด้านขวานะครับ ซึ่งตรงด้านขวาเนี่ยก็จะมี NPC ที่กำลังดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงอยู่ ต้องบอกว่า NPC ตัวนี้ร้องเพลงเพราะมากถึงแม้ว่าท่อนเพลงเขาจะสั้นไปหน่อยนะครับ จะมี NPC ตรงนี้นิดหน่อย ซึ่งไม่มีอะไรมาก ยกเว้น NPC เอลตัวนี้นะครับ ตอนแรกเขาจะมี quest สัญลักษณ์ดอกจันเครื่องหมายดอกจัน แล้วก็มีแถบสีฟ้าอยู่ด้านบน ซึ่งตัวละครที่เขามีอะไรแบบนี้แล้วก็มีเครื่องหมายแบบนี้มันจะเป็นด่านลับที่จะเพิ่มมาในด่านนี้นะครับ ก็ให้เราคุยกับเขาให้เรียบร้อยเขาก็จะเปิดด่านลับอีกด่านหนึ่งก็จะเป็นครีมสลามอะไรสักอย่างนะครับสำหรับตรงนี้ก็อย่าลืมมาพูดคุยด้วย หลังจากนั้นเราก็เดินขึ้นมาด้านบน พอเราเดินขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก็ให้เรากระโดดลงไปนะครับ เพื่อเหยียบแท่น ตอนที่เราเหยียบแท่นเนี่ยเราจะเก็บดาวม่วงได้2อันนะครับสำหรับตรงนี้ พอเราเก็บตรงนี้เสร็จให้เรากระโดดลงกลับมาที่เดิมนะครับ ให้เราเจาะตรงนี้ให้เรียบร้อย เจาะเสร็จให้เราเก็บดาวม่วงอีก2อันให้เสร็จนะครับ แล้วก็กระโดดกลับไปด้านบนเหมือนเดิม ซึ่งตอนพอเราถึงตรงนี้เขาจะมีดาบเล่มที่2ให้เราเก็บก็จะเป็นดาบพายุเหมือนเดิม แต่จะอัปเกรดจากเลเวล1 1ดาวเป็น2ดาวนะครับ ก็กลายเป็นว่าเราจะได้สมบัติครบทั้ง3ชิ้นละ ทีนี้เราก็กลับไปเส้นทางหลักได้เลย เราก็ทำการเดินไปที่เส้นทางหลักนะครับ ผ่านจุดยิบย่อยเหมือนเดิม ก็ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้ก็เดินไปเรื่อยๆ อาจจะใช้เวลาเดินนิดนึง เพราะว่ามันไกล ไกลอยู่สิ ก็ต้องอ้อมจากครึ่งด่านมาถึงด่านตรงนี้เลย พอเรามาตรงนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยๆนะครับ เดินทางมาถึงจนถึงห้องวอตตรงนี้เขาก็จะมีดาวม่วงให้เราเก็บอีก2ดาว แปลว่าตอนนี้เราก็เคลียร์ stage 2ดาวเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากเราเก็บ cube ครบ3อัน แล้วก็เก็บดาวม่วงครบ38ดวงนะครับ ก็จะได้เป็น2ดวงละ แล้วก็จะเจอทางออก ก็จะเป็นทางออกด่านนะครับ เรียบร้อย หลังจากจบด่านเราก็จะได้เพชร150 เพชรเหมือนเดิมนะครับ1ดาวก็จะได้50เพชร โอเค แล้วเขาก็จะเปิดเส้นทางใหม่ให้เราก็จะเป็น quest ตรงนี้ก็จะเป็น1/3ละ ซึ่งใน1/3เดี๋ยวเราก็จะมาดูคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับเส้นทางลับที่ผมบอกก็จะมี2เส้นทางซึ่งเส้นทางแรกก็จะเป็นด่านนี้เลยเนาะ ที่จะเจอผีเสื้อแล้วก็เดินตามทางไปนะครับก็จะเป็น quest ด่านแปลงดอกไม้ที่ซ่อนอยู่เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นทีหลังตรงนี้เนาะ แล้วก็อีกด่านนึงก็จะเป็นด่านตรงด้านบนนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นด่านครีมสลามขายดีสุดๆต้องบอกว่าใน quest ย่อยพวกนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับยกเว้นในบางด่านที่มันมี quest ลับอย่างเช่นด่านนี้เป็นต้นนะครับที่จะขึ้นเครื่องหมายอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูด้วยว่ามันควรทำอะไรตรงไหนบ้างนะครับตรงนี้เพราะว่ามันเป็น quest ที่ อาจจะต้องข้าม world อื่นเพื่อไปหาของต่างๆแล้วก็ต้องย้อนกลับมาเพื่อทำให้ world 1มันครบ 100% ด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนึงเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ใน EP ไม่ใช่ EP เนาะในด่าน 1/2 ก็ต้องจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวในด่าน 1/3 เดี๋ยวเราค่อยดูคลิปต่อไปเนาะไว้เจอกันทุกคนนะครับ